ตัวนี้เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะค่ะ อยู่ในช่องครูเบนคือแตกสนั่นหวั่นไหวเลยสามตัวต้รงๆใช่แล้วก็คนอยู่ในกลุ่มที่เรียนที่เรียนอ่ะ
โอ สามตัวตรงๆเลย
คืออยู่ในกลุ่มคือเราจะลงกลุ่มแล้วจับตัวให้อย่างเงี้ยก็คือได้เหมือนกันได้หกตัวก็มีสามตัวก็มี
อ๋อ แต่แต่ก็คือทางช่องของเรานั่นพี่น้ำขิงจับเจ็ดมาแทนหก
จับเจ็ด เจ็ดมาแทนหกใช่เสียดาย
เสียดายเนาะโอ้ยไม่งั้น เอฟ ซี ปลดหนี้กันถล่มทลายแตกถล่มทลายเลยว่าสวัสดีครับสวัสดีพี่น้ำขิงนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของพี่น้ำขิงที่อาสมโรคยาเนาะเพราะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์รอกันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเสียดายเห็นว่ารางวัลที่หนึ่งเลยหกตัวเลยเนาะในสูตร
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ในตารางนะคะ
เออในตารางในตารางหกศูนย์ห้า
ในตาราง
สามอะไรนะมันออกสามห้าหก
สามห้าหก
ห้าหก
เออแต่ว่าเราเอาเจ็ดไปใส่แทนหก
ใช่
คิดดูถ้าเอาหกไปใส่แทนเจ็ดนี่สะหกเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะใช่
อืมเห็นว่าพี่น้ำขิงว่ามีมีคนถูกเลขสามตัวนี่เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะค่ะอยู่ในช่องครูเบนคือแตกสนั่นหวั่นไหวเลยสามตัวตร้งๆใช่แล้วก็คนอยู่ในกลุ่มที่เรียนที่เรียนอ่ะคืออยู่ในกลุ่มคือเราจะลงกลุ่มแล้วจับตัวให้อย่างเงี้ยก็คือได้เหมือนกันได้หกตัวก็มีสามตัวก็มี
โอ สามตัวตรงๆเลย อ๋อ แต่แต่ก็คือทางช่องของเรานั่นพี่น้ำขิงจับเจ็ดมาแทนหก
จับเจ็ด เจ็ดมาแทนหกใช่เสียดาย
เสียดายเนาะโอ้ยไม่งั้น เอฟ ซี ปลดหนี้กันถล่มทลายแตกถล่มทลายเลยว่างั้น
ใช่ ใช่เสียดายมากเสียดายมาก
เออนะครับแต่ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยไปจับเอาเจ็ดมาใส่แทนหกก็ถูกสามตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะถูกสามตัวเหมือนกันคนบางคนเขาไม่ได้เอาชอบในตัวเลขที่เราจับเขาก็จับตามยานของเขาแต่ว่าอยู่ในตารางเนี้ยก็ได้เหมือนกันสามตัวได้ทั้งสองตัว
เออ เออ ครับถ้าจับในตารางดีๆนี่รางวัลที่หนึ่งมาเลย
มาเลยแน่นอนมาแน่นอนใช่
เออ
อันนี้
ครับ
มาครบ
ถ้าใครไปตัดเอาที่จับให้หกศูนย์ห้าก็จะได้หกห้าห้าหกอยู่นะคะ
ใช่
อืมแต่ถ้าไปตัด
ใช่ค่ะ บางคนก็จะบอกเลขอะไรจะออกซ้ำไม่แน่เนาะ <laughs> ก็เกิดขึ้นได้
เออ
ค่ะ
ครับ
ใช่ก็ออกเหมือนเดิมโอเค
แต่ว่าถ้าไปตัดก็จะได้ตัวห้าหกหกห้าอยู่
ใช่ค่ะมันตัดมันก็ไม่เยอะมันก็มีกี่ตัวเองหกศูนย์หกศูนย์ห้าหกห้าเงี้ยมันก็ไม่เยอะเนาะ
เออครับครับผม
ก็แค่หกหกตัว
แต่ว่าหกศูนย์ห้านี้ไปเลขหน้ารางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ใช่ออกรางออกเลขหน้ารางวัลที่หนึ่ง
ครับแต่ที่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่คาดหวังนี่ก็คือเขาคาดหวังเลขสามตัว
ใช่ค่ะใช่
อืม
แต่ก็เกือบออกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
อืม
ผิดแค่ตัวเดียว
ค่ะ
เสียดายเปลี่ยนเจ็ดเป็นหกนี่รางวัลที่หนึ่งมาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี รอกันเยอะเลยก็มีคนคอมเมนต์กันอยู่บอกว่าให้มาขอแนวทางสูตรตารางพี่น้ำขิงนะครับวันนี้ก็เลยเดินทางมา
คน คนยังตามเยอะมากยังคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะคะ
ขอให้ เออมีแต่คนคอมเมนต์เสียดายเสียดายมาก
เสียดายใช่
เจ็ดเป็นหกเองตัวเดียวเอง
ใช่ ถ้าบางคนเขาเล่นเป็นก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงใช่
เออ ใช่
ค่ะ
แล้วมีท่านผู้ชมเนี่ยทักมาบอกพี่น้ำขิงบอกทำไมไม่เอาหกไปใส่แทนเจ็ดเอาเจ็ดไปใส่ทำไม
เห็นว่ามันเป็นตัวเก่านี่ล่ะเนาะ
แอดมิน อ่าไม่แอดมินก็บอกอยู่ถ้าไม่ชอบก็เจ็บจับใส่เอง
ใช่มันมัน ใช่ค่ะใช่ให้เราเก็งตัวเลขเอา
เออ ครับแอดมินกับพี่น้ำขิงบอกว่าถ้าไม่ชอบที่พี่น้ำขิงจับอะจับเองก็ได้เพราะในตารางมันไม่หลุด
ใช่ค่ะอยู่ในตารางไม่หลุดเลยถือว่าเดินดีเดินสวยเลยงวดที่เราถามมาสวยไหมเดินสวยมากเพราะว่าไปเข้าของครูเบนกับในกลุ่มนะหกตัวตรงๆ
เออ เออ
เข้าคอมเมนต์กัน
เออ
มาสนั่นหวั่นไหวอู้ไม่ได้เอาเลยหาลอตเตอรี่ไม่ทัน
เออไม่งั้นเกือบได้เป็นเศรษฐีแล้วเนาะ
ใช่หาลอตเตอรี่ เกือบได้เป็นเศรษฐีเกือบรางวัลที่หนึ่งแตกงวดที่แล้วเนาะ
เออ
ใช่
ครับไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวเอาใหม่
โอเค งวดนี้จะเก่งให้ทุกตัวจะจัดให้ทุกตัวเลย
เออแต่เลย
ได้ค่ะ
ไม่ให้พลาดเลยงวดนี้
ไม่ให้พลาด
แก้มือนะครับท่านผู้ชมเสียดายครับ
แก้มือค่ะ ใช่ค่ะ
มีมีคนไปตัดซื้อถูกบ้างไหมครับหกศูนย์ห้า
มีค่ะมีเหมือนกันเขาตัดคนที่ตัดเป็นนะก็คือได้เหมือนกันไปตัดเอาแค่สองตัว
อื
เพราะว่ามันเป็นตัวเน้นเนาะค่ะ
ม
ใช่มันเป็นตัวเน้นแล้วมันก็คือมันไม่ไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ หกศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็หกห้า
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ห้าหก
พูดถึงความเสียดายนี่เสียดายไม่หายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแม่นจริงๆเนาะศูนย์นี้เนาะไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาถือว่าแม่นแล้วเขาบอกว่า
เออ ครับ
เอ่อคนที่เขาไปเอาเนาะเขาก็ตัดซื้อซื้อตัดเอาก็คือเข้า เข้าเหมือนกันแล้วบางเออมันจะมีคนหนึ่งที่ทักมาในทางไลน์เนาะเขาบอกว่าตั้งแต่ตามสูตรมาแล้วไปตัดเล่นเองอะโดนเหมือนกัน
ครับ เออ
โดนเลยในตาราง
ครับ
ใช่ใช่ แต่ว่าจะได้ถ้าเปลี่ยนจากเจ็ดเป็นหกนี่ก็คือรวย
อื
<laughs> คนที่โพซีนรวย
ม เออครับครับผมแล้ว
รวยแน่นอน ใช่
ครับ สูตรสูตรนี้ของงวดนี้นี่ส่วนตัวพี่น้ำขิงคิดว่ายังไงโอจะโอเคไหมครับจะเป็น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 ตาเดินเหมือนงวดก่อนไหม
หนูว่างวดนี้อาจจะเดินดีแต่ว่าให้เป็นแนวทางดีกว่าเนาะแต่ว่า
อืมครับเหมือนเดิมเนาะ
ถ้าไม่ชอบใน ตัวที่แม่น้ำขิงจับให้ก็สามารถจับเองในตารางตารางได้
อ๋อครับก็ยังเน้นย้ำคอนเซปต์เดิม
ใช่ค่ะ ก็ ใช่ค่ะก็
ไม่ชอบในที่จับให้ก็จับเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเสียงฝนดังหน่อยเสียงหลังคาสังกะสีดังก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ฝนตก
เออตอนนี้ฝนตกนะครับ
ใช่พายุเข้า โอเค
ครับ
โอเคเดี๋ยวหนูจะ มา คำนวณให้แล้วก็จะมีบอกท้ายคลิปเรื่องความปังด้วย
ครับวันนี้มาจับมาจับจะมาจับเป็นเลขสองตัว
ค่ะสองตัววันนี้จะมาจับสองตัวเดี๋ยวจะเริ่มคำนวณเลยนะคะ
ครับ อืม อืม
เพื่อนไปตัว
มือ อืม
ใช่
อืมกูเป็นประจำดังนะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> มานี่เนาะ
เขาบอกว่าเพื่อนตลกงดเยี่ยมคนนี้
ไม่ไม่เวลามันยิ้มมันก็ปิดปาก
โอเค
โอ้
ไม่ออกก็ได้
สังเกตมาถ่ายคลิปอะไรพายุเข้าตลอดเลย
<laughs>
โอ้
ใช่
ตาย
โอ้ยอ๋อก็เลยจะเห็น
เอาเอาไมค์เอาไมค์มาพูดได้ไหม คุณเบนมีลำโพงอยู่ คุณเบนมีลำโพงอยู่
ไลฟ์สดเลยค่ะ
ถ่ายคลิปครับ
อ๋อ
ที่เป็นมีลำโพงอยู่ใช่ไหมคะ
ลำโพง
คุณเบนมีลำโพงกับไมค์ไหมครับ
อืม
พอดีเสียงสังกะสีมันดังเอาเอามาให้พี่น้ำขิงพูดได้ไหมครับ
โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวหนูพูดดังๆก็ได้
อ๋ออ๋อครับ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพูดดังๆนะเพราะผม
กลัวกลัวเอฟ ซีไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ
ลำโพงกับไมค์
เอา มันมันแยกตัว
ต้องต้องต้องใช้ลำโพงกับไมค์เนาะ
มันมันแยกตัวอยู่
ไม่ไม่ไม่งั้นไม่ได้ยิน น้องน้องขิง stop ก่อนน้องแรก stop ก่อน
ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันต่อเลยนะครับก็คือ พี่น้ำขิงกับครูเบนเนี่ยไปเอาไมค์มานะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ค่ะพอดีว่าฝนตกแล้วก็เสียงฝนมันแรงกว่าเสียงคำพูดแต่
อ่า
เอฟ ซีจะไม่ได้ยิน
อ่าครับผม
ฝนตกแรงมาก
ฝนตกแรงมากพายุเข้า
อ่า ครับ ครับครับผมอสมโลคยาก็คือตอนนี้กำลังพัฒนานะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือทำไว้ให้คนมาปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราคำนวณกันต่อเลยอ่ามากราบมาไหว้นะครับท่านผู้ชม
มากราบไหว้
งวดนี้ มีเลขเก้าตัวเลยใช่ไหมครับพี่น้ำขิง
ใช่ค่ะเลขนี้จะเอ่องวดนี้ไม่มีจำนวนซ้ำ งวดนี้คือ แม่น้ำขิงนี่เก่งเลขมากเก่งตัวเลขมาก
อ๋อ
ใช่เป็นประวัติศาสตร์เลยเลยสำหรับการที่ว่าคิดมาแล้วมันเลขมันมางวดนี้คือคิดหนักเหมือนกัน แต่ก็เก่งตัวเลขให้แล้ว
เลขมันไม่ซ้ำกันเลยในตาราง
ไม่ซ้ำเลย
โอ้ปกติ
ก็จะมันจะมีซ้ำแค่เอ่อแค่สองตัวก็คือเก้ากับเก้า
ครับ
ใช่ค่ะตัวอื่นคือมันไม่ซ้ำเลย ก็เลยเก็งตัวเลขไว้ให้
ก็คือทุกงวดนะเลขในตารางมันจะซ้ำกัน สามถึงสี่ ตัว
ใช่ค่ะสามถึงสี่ตัวสามตัวไม่เกินสี่ตัว
อ๋อ
งวดนี้มันมาหนึ่งสอง แปดตัว
โอ้ เลขเต็มตารางแล้วก็ไม่ซ้ำด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าจะจับเต็มจำนวนนี่เลขเต็มหน้ากระดาษแน่นอน
ใช่แต่แต่นี่คือว่าอ่าดูเป็นแนวทางแล้วก็จะเก็งตัวเลขให้แล้วก็สามารถอ่าถ้าไม่ชอบในแม่น้ำขิงจับให้ก็สามารถจับคู่เองก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนมากคนที่อ่าดูจากตารางแล้วไปจับเองนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันใช่
อืม
แต่ก็ไม่หลุดจากตาราง
ครับ
ใช่
เอาตามนี้เนาะใครที่ไม่ชอบที่แม่น้ำขิงจับให้นี่สามารถจับเอาเองในตารางได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในตารางนี้ไม่หลุดเลย
ใช่
อ่าครับวันนี้ก็คือแม่น้ำขิงเก่งไว้แล้วเป็นเลขสองตัวใช่ไหมครับ
เป็นเลขสองตัวค่ะ
อ๋อครับครับผมเนาะเดี๋ยวให้แม่น้ำขิงคำนวณแล้วก็ให้จับให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับเป็นสองตัวเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแก้ใหม่นะคะพอดีว่ามันเป็นสามมันเป็นสองไม่ใช่สาม
อ๋อเป็นสองเนาะ
ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวจะจับสองตัวให้เลย
แต่ว่า
อันนี้คือ อ่าแม่น้ำขิงนี่ก็คือเก็งเลขให้แล้ว ก็คือแต่ว่าบอกท่านผู้ชมนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็คือ ที่เราทำให้นี่ให้เป็นแนวทาง ให้เป็นแนวทางกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ครับ
ใช่ค่ะ
คนที่ถูกกับแม่น้ำขิงงวดก่อนนี้ก็มีเยอะเลยเนาะ
มีค่ะ ก็คือไปออกของครูเบนหกตัวเลย
เออ
หกตัวของรางวัลที่หนึ่ง กับคนที่ว่าเข้ามาเรียนในกลุ่ม ก็เห็นเหมือนกันได้หกตัว
อืม
ใช่
ครับ
หกตัวเต็มๆ โอเค เดี๋ยวจะจับให้เลยนะคะ
ครับ
สองตัวนะคะ สองตัวของงวดนี้ของรัฐบาลนะคะ อันนี้คือแม่น้ำขิงเก็งตัวเลขให้แล้วจะไม่เยอะ จะเน้นๆให้
อันนี้ตัวที่แม่น้ำขิงชอบ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็สามารถจับ เองได้เหมือนกัน
อืมครับเหมือนมีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าทำไมไม่จับหกไปใส่แทนเจ็ดจับเจ็ดไปทำไม เนาะก็คือว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของแม่พี่น้ำขิงเนาะนะครับก็เลยเอาสามเจ็ดห้ามาใส่แทนหกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อยู่กับความชอบนะคะ อยู่กับการเก็งตัวเลข
อืม
แต่ถ้าอยู่ในกลุ่ม เราก็จะจับให้อีกแบบนึง ก็เก็งตัวเลขอีกแบบนึงเหมือนกัน
ก็คือตัวตัวที่ชอบมากๆนี่คือวงกลมไว้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ ตัวที่ชอบมากๆก็คือจะวงกลมไว้เลย สองตัวที่แม่น้ำขิงอะชอบชอบมากๆก็คือก็จะมีแปดสี่เจ็ดแปดแล้วก็แปดศูนย์แต่เจ็ดแปดเนี่ย แม่น้ำขิงเหมือนจะเขียนให้เกือบทุกรอบนะ
อืม
อืม
ก็เป็นเลขที่ชอบไม่แน่งวดนี้อาจจะเข้าก็ได้
อ๋อ
ใช่ งวดนี้อาจจะมา
ครับครับผม
แล้ว มันเด่นตัวไหนคะในตารางงวดนี้
งวดนี้เอ่อเห็นว่าเหมือนจะเด่นเก้าแต่เราเห็นส่วนมาก ตอนนี้เด่นเริ่มจะ ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเดินอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่อยเดิน
อืม
ใช่ ส่วนมากจะเดินเศษกับท้ายที่เป็นสามตัว
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้จับเด่น
ก็
เพราะว่าในยานตัวแม่เองก็ยังไม่ได้ชอบเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ก็คือเลขสามหกห้าในตารางมันก็มีแต่ว่ามันเป็นตัวเศษ
ตัวเศษแล้วก็ตัวหัว หัวนี่ไม่ค่อยหลุดเลยนะ
เออ
รอบที่แล้วก็หัวเนาะ
เออ
ไม่หลุดเลย
ครับ
ใช่
แต่ว่าสูตรที่ใช้คำนวณในงวดนี้เป็นสูตรเดิมถูกไหมครับ
สูตรเดิมค่ะ สูตรเดิม วิธีการทำสูตรก็แบบเดิมเลย
อื
อ่ะหลักฐานงวดที่แล้ว
ม
นี่หลักฐานงวดที่แล้ว
อืม
ที่ให้เขาไปโอ้ย
โอ
เสียดาย้ ก็คือเข้าหกตัว แล้วก็มีเอ่อ
อ่า
คลิปที่เขาแคปทันอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมาให้เหมือนกัน
หกศูนย์ห้าหกสามห้าหกห้าสาม
ค่ะ
โอ้ถ้าเรียงดีๆนี่รางวัลที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเดินดียังเดินดีอยู่ในสูตรนี้ยังเดินดี
เออครับ
ถ้าจับได้นี่คือได้สามตัวได้หกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะได้หกตัวเลย
อ๋ออันนี้เป็นหลักฐานเก่าของงวดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หกศูนย์ห้าหกห้าสาม
ใช่บางคนเขาไปจับ้เล่นเอ่ออย่างเงี้ยเขาก็ไปตัดแบบนี้ค่ะ
โอ ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
เขาไปตัดหกศูนย์ห้าเนาะก็ได้หกห้าห้าหกกันได้
จับดี อ๋อ
ใช่
ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าจับดีๆนี่มีรางวัลที่หนึ่งเลย
ใช่
โอ้เสียดายมากเลยเนาะ
จะได้จะได้
นะครับ
บางคนเขาก็ไปตัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ครับผมแสดงว่าคนที่ถูกกับพี่น้ำขิงงวดก่อนนี่ก็มีหลายท่านเหมือนกัน
ก็มีหลายท่านในช่องครูเบนก็คนดูวันนั้นก็สองร้อยกว่าวันนั้นก็เกือบพัน
สามวัน
อืม
สามวันติดติด
เกือบเกือบเกือบพันคน
เกือบพันคนใช่ค่ะ
ครับ อืมก็คือในในตารางที่ลงของช่องนิวพารวยไปเนี่ยเราไม่ได้ลงทุกตัวเนาะ
ไม่ได้ลงทุกตัวค่ะแต่วันนี้ก็คืองวดนี้คือจับเหมือนกันทุกตัว
เออเราไม่ได้จับ
ในกลุ่มก็เหมือนกันแล้วก็ในช่องน้องนิวและช่องครูเบนก็เหมือนกันทุกตัวจะไม่แยกตัวเลขก็คือให้แบบนี้ก็คือให้เหมือนกันทุกตัวเลย
อืม ครับ ครับครับผม
ใช่ค่ะจะได้ครบถ้วนจะได้กันทุกคน
ครับ ก็คือในสูตรในในตารางในช่องของครูเบนที่มันมีเลขหกห้าสามเนี่ยก็คือว่าในในตารางมันมีเนาะ
มีค่ะมีมี
อ่านะครับมันก็เลยจับได้เลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับก็คือเป็นสูตรเดิมแต่ว่างวดนี้
ไว้
เลขอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเพราะว่าคำนวณแล้วเลขมันไม่ซ้ำ มันก็เลยจะมีจำนวนที่เราถือว่าทิ้งตัวเลขให้แล้วแต่บอกก่อนว่าให้เป็นแค่แนวทางถ้าไม่ชอบในตัวที่แม่น้ำขิงจับก็สามารถจับเองได้
ครับ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ที่เราเอ่อ ได้ ติงให้แล้ว
ครับครับผม
ตัวที่ชอบ
ครับตัวตัวที่ชอบของพี่น้ำขิงเป็นพิเศษมีตัวไหนบ้างครับ
ก็แปดสี่แล้วก็เจ็ดแปดแปดศูนย์เจ็ดแปดเนี่ย รู้สึกตามตามทุกรอบงวดนี้อาจจะออกเหมือนกัน
อืม
ใช่
มีแปดสี่แปดห้าเจ็ดแปดแปดหนึ่งก็แปดศูนย์
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้กันไว้
ครับครับผม
ตัว ถ้าไม่ชอบก็สามารถจับคู่เองได้
ครับ
ในนี้แหละมันจะอยู่ในนี้แต่เลขวันนี้ก็คือบอกก่อนว่ามันไม่ซ้ำมันอาจจะเยอะ
ครับครับผม ครับ
แต่ก็ให้ดูเป็นแนวทาง
ครับผม แล้วพี่น้ำขิงบอกว่าที่มีเรื่องจะบอกท้ายคลิปเคล็ดลับความปังมีอะไรบ้างครับ
ก็ คืออ่า คนที่เข้ามาเรียนสูตรนะคะก็คือ ลงทะเบียนตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนสูตรของแม่น้ำขิงนะคะก็คือสิ่งที่จะได้จะมีตำราสูตรหรือตำราถอดละถอดเลข จะมีขั้นตอนในการวิธีทำการถอดแล้วก็การจัดตาราง จัดเลขลงตารางนะคะแล้วก็อ่าได้ลูกแก้ว เป็นลูกแก้วว่านสาวหลง ลูกแก้วที่ช่วยเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภ ให้เราแบบว่ามีความปังมากกว่าเดิม ค่ะแล้วก็ อ่าจะได้เข้ากลุ่มบ้านฟ้าเป็นกลุ่มปิดกลุ่มเนี้ยจะเข้าได้แค่เฉพาะคนที่เรียนสูตรแล้วก็เราจะลงคลิปจนกว่าคนเรียนเนี่ยจะเข้าใจและจะทำจนกว่าจะคล่อง ใช่ค่ะสูตร อ่าอยู่ในกลุ่มเฟซเอ่อกลุ่มบ้านฟ้าปีเนี้ยก็คือจะมีการจับให้แล้วก็ทำให้ ลงให้ลงคลิปต่องวดต่องวดจนกว่าแบบท่านคนที่อ่ะยังไม่ถนัดหรือว่ายังไม่เข้าใจจนกว่าเขาจะเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วก็มีคาถา บทคาถาเสริมเสริมดวงเปิดทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะอยู่หน้าสุดท้ายของตำราสูตรอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้ท่องทุกวันจะช่วย เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเหมือนกันช่วยได้ดีเลย ค่ะ อ่า คนที่เรียนสูตรรอบนี้สิ่งสำคัญที่จะมาบอกด้วยก็คือจะได้เหรียญ เป็นเหรียญเป่ามหาระงับเป็นเหรียญเงินเป่ามหาระงับด้วย สำหรับท่านที่เข้าลงทะเบียนเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งก็คือ วันที่เจ็ดตุลาคมจะมีการทำพิธีบวงสรวง จุดเทียนคำเป็นบวงสรวงใหญ่ วันที่เจ็ดตุลาคมแล้วก็จะมีพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านเป็นคนทำพิธีให้ในวันนั้น หนูคิดว่าวันนั้นคนน่าจะมาเยอะพอสมควรใช่ค่ะใครที่ยังติดติดขัดขัดเรื่องโชคเรื่องลาภ ทำอะไรไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยเดินเดินไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าไม่แบบเหมือนจะได้โชคได้ลาภก็เหมือนติดขัดอยู่แบบไม่โดนสักทีอย่างเงี้ยก็สามารถมาจุดเทียนคำเสริมโชคเสริมลาภได้ ลงชื่อวันเดือนปีเกิดสำหรับคนที่มาไม่ได้ก็สามารถลงชื่อวันเดือนปีเกิดได้เราก็เอาเข้าพิธีให้แต่สำหรับ คนที่มาได้ก็อยากให้มาเพราะว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เป็นวันทำพิธีวันออกพรรษาด้วยก็คือวันที่เจ็ดตุลาคมใกล้จะถึงนี้แต่ เทียนเราเนี่ยจะเป็นเทียนสีผึ้งเป็นขี้ผึ้งแท้
ค่ะ
จะ ให้รีบจองก่อนเพราะว่าเทียนเรามีจำกัด เทียนของเรามันมีจำกัดถ้าเต็มแล้วก็คือเต็มเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้รีบจองสามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ inbox ได้ที่ท้ายคลิปเลยเราจะมีเบอร์โทรให้ติดต่อ คนรับข้อความหรือว่าติดต่อมาก็จะเป็นแม่น้ำขิงเองเป็นคน รับแล้วก็เป็นคนส่งรายละเอียดให้
ครับผม
ค่ะ
วันนั้นก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาถามอยู่บอกว่าอยากบูชาลูกแก้วเนาะแอดมินก็เลยให้เบอร์โทรมานะครับ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่จะโทรมาแต่คนอยากคนที่อยาก เรียนสูตรกับพี่น้ำขิงนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็โทรเข้ามาถามอยู่เรื่อยๆอะค่ะแต่ก็เขารอความปังถ้าปังรอบนี้เขาก็จะลงเรียนสูตรเขาก็โทรมาสอบถามไว้ก่อนให้เป็นแนวทางก่อนแล้วก็ดูตารางสูตรก่อนถ้างวดนี้เข้าเขาอาจจะมีคนมาเข้ามาเรียน
เออ เออ ครับ ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เขาก็ถือว่าเข้ามาสอบถามเยอะพอสมควร
ครับครับผมเนาะ
ค่ะ เพราะว่า อ่าสูตรของเราเนี่ยก็ถามว่าเดินดีไหมเดินดีพอสมควรก็ยังไม่ได้หลุดออกจากตารางแต่ว่าถ้าก็จะบอกก่อนว่าตารางเนี้ยหรือว่าที่แม่น้ำขิงทำให้เนี่ยก็คือให้เป็นแค่แนวทาง
เออ
เราไม่ชอบเราสามารถจัดเองได้
ครับ
อยู่ในตารางใช่
ครับ
แต่ว่าแอดมินมักสองเจ็ดหกเอ้ยเจ็ดสองหก
อ่า
ฝันในงวดเมื่อกี้
ใช่ใช่
เออแต่ว่างวดนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะ
ดีด้วย
ค่อนข้างเสี่ยง
ว่าเลขในตารางมันมีหลายตัว
ใช่ค่ะใช่
แต่ว่าตัวตัวที่เราจับให้นะมันมีน้อยตัวเนาะ
ใช่ค่ะใช่ก็คือเก่งให้แล้วเอาง่ายๆก็คือเก่งตัวเลขให้แล้ว
เออมันอาจ เออ เก่งเก่งแบบแขนแขนเนาะอย่างนั้นเนาะ
แมนแคนๆเลยใช่
เออแขนแขนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวสามตัวให้พี่น้ำขิงไปไปดูแบบคักๆก่อนเนาะค่ะเนาะ
ไปขอใช่ค่ะก็คือไปเก่งเอาคักๆก่อนไปนอนหลับเอาคักๆก่อน <laughs> แค่นั้นค่ะ
เออ เออ ครับ แต่ก็แปลกมากเลยงวดนี้เลขมาเยอะเหมือนเปลี่ยนสูตรเนาะ
เอ่อสูตรก็สูตรเดิมแต่แค่มันอาจจะเป็นจากการที่ว่าเลขออกของงวดที่แล้วด้วยเอาไปคำนวณใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ ครับครับผม
ตัวเลขตัวเลขเราก็เป็นแนวทางมันจะไม่นิ่งอยู่แล้วไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีถูกในตัวเลขใช่ค่ะ
อืมครับผมอ่ะยังไงก็ให้ติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรของอาสมโรคยาเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ปัจจัยส่วนเนี้ย ที่ว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนสูตรหรือว่ามาบูชาเทียนเราก็คือเราจะ ทำอาสม สร้างอาสม สร้างให้เอ่อพ่อพ่อแม่แม่ที่ทุกคนที่เข้ามากราบไหว้จะได้อยู่ในที่ดีๆที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามใช่ค่ะ
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางของพี่น้ำขิงนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางของพี่น้ำขิงนะครับผมสูตรสองตัวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะเอาในตารางให้ดูนะครับงวดก่อนนี่เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะหวีดไปแต้มหนึ่งถือว่าเสียดายมากแต่ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยไปซื้อถูกสามห้าหก สามหกห้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแนวทางเลขสามตัวของพี่น้ำขิงด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาในตารางให้ดูนะครับผม อันนี้ในตารางนะครับของงวดวันที่สิบหกกันยานะครับเลขเลขนี้มีไม่ซ้ำเลยค่อนข้างที่จะหลายตัวกว่างวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ